เอาละครับ มือสอยอันดับ 1 เริ่มทำก๋านละ <laughs> วันนี้มาซี้มะกอกไฮ่แม่ถอนครับผม ผ่อละ อย่างงามครับ มะกอกใหม่เนาะ หล่นมาละ ผ่อละ อันนี้กิ๋นได้แล้วแม่เนาะ
กิ๋นได้เจ้า
มีก่อแมงบง เอาก๋องนี่ก่อน แม่เอาก๋องนี่ก่อนเนาะ
เดี๋ยวก็ว่าไปเอาหนักหัว
ผ่อละ มา เดี๋ยวผมเป๋นแผนกเก็บเนาะ
เดี๋ยวก่อน
ไอ้ตี้ตำๆ นี่ก็มีเปลือแม่
ก็ถึงจะถอดนะ ไม้ซาวนี่มันล่ำขุ่ม
ไม้ซาวล่ำขุ่มกะ
มันบ่ดี
<laughs> กำบ่าเก่าอะ ไม้ซาวล่ำขุ่มอะ อ๋อ อ๋อเหรอ อ่ะ บิดเลยแม่ นั่น โอ้โธ่ ดู นี่ครับ มะกอก ใส่น้ำพริกก็ได้ ใส่ต๋ำมะเตดก็ได้ เอาอย่างก็ได้
แก๋งก็ได้ ต้มก็ได้
แก๋งก็ได้ ต้มก็ได้ เอาละ อย่างเหมาะ อย่างคือ เอาแม่ลงมาแหม เดี๋ยวผมจะเป๋นแผนกนี่ เออ ข้างกะ เดี๋ยวไม้ซาวลุนะแม่ ก่อยบิดเอา เออ นะ เออ หันละ เดี๋ยว โอ้ อ๋อ นี่ครับ
ไปแป๋งฮาวครัวเห็นดี
มาก่อนก็ได้เก๊าตำๆ หน้อยนะแม่เนาะ นี่เนาะ นี่เนาะ ดอกมะกอกยังเหมาะอย่างคือ ขอมะกอกกับเด้อ อีนี่ แต่ของแม่ถอนครับผม ของป้าผมเนี่ย เอาละ ผมลองดึงนี่เลยแม่ นี่บ่ บ่เถิงเห็นมั้ยเนาะ เอาละ